ค่อยซังตั้งบนผานท,อ,ท,ทองคือดจะขอเอาบัจอดซอมคลารบริการประชงงาน,นานนั่นน่ะตอนนี้ม,มันรู้สึว่าคนมาใช้บริการเยอะมากแล้วเมื่าปวดลงบนบันไดที่ชันมากบนันไดที่สัมบานลอยคนไม่สามารถาข้ามได้เป็นปัญหามาก

đã như là mình đi qua hết. Tôi OK. một cái không ขายกว่ามีมันม่สายยางลามาเรียกว่ายาื้าต้อพอสังตง